สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องแนทค่ะ
พี่เตยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ร่วมกับเพจเรารักลพบุรีนะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวชมสวนดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามากันในธีม
หนาวนี้ไม่หนาวใจ
ท่องเที่ยวไปกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลพบุรี ค่ะพี่เตยค่ะ ถ้าพูดถึงลพบุรีพี่เตยนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
ก็นึกถึงลิงสิคะ
อ่า
ลิงจักจัก
รักจริงๆ ค่ะลพบุรีนะคะ ถ้าเราพูดถึงลพบุรีเราก็ต้องนึกถึงลิงเนาะพี่เตยเนาะ
ใช่ค่ะน้องแนท
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่ในช่วงเทศกาลทานตะวันอีกแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปพบกับลิงในทุ่งทานตะวันที่ไหนคะพี่เตยคะ
เป็นไร่วานรลพบุรีนะคะ
ค่ะ ซึ่งก็คือด้านหลังเรานี่เองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปเที่ยวชมนะคะไร่วานรนะคะของจังหวัดลพบุรีนะคะ
เดี๋ยวพาทุกท่าน
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางเข้าเรานะคะพี่เตยค่ะก็จะมี
เป็น ใช่ค่ะ ก็จะมีค่าเข้านะคะ ค่าเข้าชมทุ่งนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะ20 บาทนะคะ ชาวต่างชาติก็20 บาทค่ะ เด็กเล็กฟรีนะคะน้องแนท
อา ค่ะพี่เตยค่ะ
อืม มาเที่ยวนะคะไร่วานรลพบุรีของเรานะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ signature ของไร่วานรลพบุรีก็จะเห็นรูปปั้นลิงนะคะ
ลิง อ่า
มากมายเลยค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ
เราไม่ใช่ลิงธรรมดาด้วยเนาะพี่เตยเนาะ
ใช่
เป็น
ลิงจักจัก
รักจริงๆอีกแล้วนะคะค่ะอันนี้นะคะก็เราก็จะมีคอสมอสด้วยนะคะก็เป็น
อืม ใช่ค่ะ
บรรยากาศของไร่นี้นะคะแล้วก็เนาะ signature อย่างที่บอกไปนะคะเป็น
ใช่ค่ะเป็นรูปปั้นลิง
รูปปั้น ค่ะเป็นลิงยักษ์ด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นดอกคอสมอสนะคะปลูกสลับกับดอกทานตะวันซึ่งมีสีสันที่แบบสวยงามนะคะ
อา ค่ะ ค่ะก็บรรยากาศยามเย็นกันอีกแล้วเนาะวันนี้เรามา
ใช่ค่ะ
พาเที่ยวนะคะบรรยากาศยามเย็นกับแสงเย็นๆอีกแล้วนะคะแสงเย็นในหน้าหนาวเนาะเป็นแสงที่สวยที่สุดในทุกฤดูแล้วนะคะก็เราก็จะมาลุ้นกันว่าวันนี้ท้องฟ้าจะเป็นสีอะไรเนาะพี่เตยเนาะ
สวยงามใช่ ใช่ค่ะ เราก็จะเห็นดอกคอสมอสนะคะ แล้วก็ดอกทานตะวันนะคะที่บานสะพรั่งแล้วก็มีแสงแดดนะคะยามเย็น มีวิวเขาจีนแลนะคะน้องแนทที่เราเห็นกันตอนนี้
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ด้านหลังเรานะคะก็จะเป็นทุ่งที่เรียกว่าทุ่งทานตะวันจริงๆนะคะอยู่ข้างหลังเราเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวชมข้างในนะคะแต่ก่อนที่เราจะพาไปเที่ยวชมนะคะก็จะขอพาไปพบกับใครคะพี่เตยคะ
เจ้าของสวนนะคะ เจ้าของไร่วานรลพบุรีของเรานะคะ ก็คือ
พี่พึ่งนั่นเองค่ะก็เดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยค่ะ
รู้จักเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่พึ่งค่ะ เชิญได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่พึ่งแนะนำสวนนะคะ แล้วก็แนะนำการท่องเที่ยวแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะพี่พึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนภาพรพุ่มพิษนะคะ ชื่อเล่นชื่อพึ่งค่ะ เป็นเจ้าของทุ่งทานตะวันไร่วานรลพบุรีนะคะ ก็อยากจะเชิญชวน พวกเรามาเที่ยวไร่วานรลพบุรีค่ะ จุดเด่นของไร่เราก็จะไม่เหมือนใครก็คือมีรูปปั้นลิงยักษ์ค่ะ สีสันสดใสอยู่หน้า ไร่ของเราเลยค่ะ ต้อนรับนักท่องเที่ยว ก็จะเป็น คือ เป็นสัญลักษณ์ของลพบุรีค่ะ ถ้าเกิดแบบใครได้มาเที่ยวลพบุรีก็จะได้ถ่ายรูปกับลิงไปด้วยอะค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีคอสมอส มีดอกทานตะวัน วันหยุดยาวนี้ก็มาเที่ยวกันนะคะ ก็มีก็น่าจะบานถึงประมาณวันที่10อะค่ะ เต็มที่ เพราะว่าก็บานมาหลายวันแล้วค่ะ
ค่ะก็ยังมีเวลามาเที่ยวเนาะในหยุดยาวนี้นะคะพี่พึ่งค่ะก็ มาอยากให้มากันอยู่แล้วเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะอยากให้มากันเยอะๆค่ะ
เรามีลิง ให้รู้ว่าเรามาเที่ยวลพบุรีด้วยว่าถึงแล้วนะคะมาเช็คอินกับลิงของเรานะคะแล้วก็
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
มาเที่ยวทานตะวันด้วยนะคะพี่พึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของไร่ของพี่พึ่งนี้ประมาณกี่ไร่คะ
ประมาณ20ไร่ค่ะ
20 ไร่นะคะก็ได้รับไปเต็มๆนะคะหมายถึงว่า
ค่ะ
สามารถไปถ่ายรูปได้ทุกมุมใน 20 ไร่นี้เลยนะคะก็อยากให้มาสัมผัสบรรยากาศสวยๆกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวชมข้างในกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวนะคะพี่เตยค่ะก็มาสัมผัสบรรยากาศยามเย็นในวันนี้นะคะที่ไร่วานรของเราเนาะก็ใครนะคะที่อยากมาเที่ยวนะคะหรือว่ามาคนเดียวเราขาตั้งกล้องก็ได้พี่เตยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีขาตั้งกล้องมาคนเดียวนะคะสาวโสดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายช่ิคๆรูปสวยงามมากเลยค่ะ
เรามาถ่ายรูป ค่ะ ใช โอ้ยแลนด์มาร์คของเราเนาะนี่นะคะไร่วานรลพบุรีนะคะแล้วก็สัญลักษณ์เนาะก็อย่างที่บอกนะคะ
ใช่ค่ะตรงนี้ จะเป็น น้องลิง
ลิงค่ะ นี่ค่ะคือน่ารักมากเก๋ไก๋ด้วยใส่แว่นด้วยนะคะ
น่ารักมากค่ะ แอคท่าถ่ายรูปได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
<chuckles>
ค่ะตรงนี้ก็สามารถมาเช็คอินกันได้นะคะก็ด้านหลังก็จะได้วิวเขาโดนะคะแล้วก็ทุ่งทานตะวันที่ เป็นทางขนาดนี้เลย
ใช่เป็นร่องทางเลยนะคะแบบสวยสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วคือจะบอกว่าดอกใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ทานตะวันนี่คือโอ้โหใหญ่กว่าหน้าหนูอีกค่ะพี่เตย
เออ ระหว่างพี่กับดอกทานตะวันไม่รู้ว่าอันไหนแบบบานใหญ่กว่ากันอีกอะ
อ่า <laughs> ค่ะแต่ว่ารับรองว่าสดใสแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะวิดอกใหญ่จริงน้องแนท
ค่ะดอกใหญ่มากอยากให้บอกนี่ จะ
นี่นี่ดอกนี้
เทียบกับหน้าหนูเลย ใหญ่มากค่ะใหญ่กว่าหน้าหนูอีกค่ะ
ใหญ่มากค่ะ
แต่ว่าพูดแล้วก็จะหาว่าโม้เนาะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ต้องมานะคะมาเที่ยวนะคะที่ไร่วานรลพบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปักพิกัดได้เลยนะคะใน Google Maps นะคะไร่วานรลพบุรีนะคะแล้วก็สำหรับใครที่กลัวมาไม่ถูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
search เลยนะคะ
search ได้เลยเนาะแล้วเราก็หรือว่าเราจะปักมาอ่างซับเหล็กใช่ไหมคะพี่เตย
ใช่ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะอ่างซับเหล็กพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะแล้วก็จะมีภูซับเหล็กนะคะน้องแนท
ค่ะ
สามารถขึ้นไปดูจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินได้เลยนะคะที่ภูซับเหล็กนะคะแนะนำให้มาค่ะว้าวจริงๆค่ะเพราะว่า
ค่ะ ว้าวมาก
จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินเพราะว่าพี่เตยก็ขึ้นไปแล้ว
อา
ครั้งหนึ่งในชีวิต
อ๋อ
ที่มาอยู่ลพบุรีก็คือได้ขึ้นใช่พิชิตภูซับเหล็ก
อา
ง่ายๆนะคะ
แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของจังหวัดลพบุรีด้วยเนาะพี่เตยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแบบเห็นแบบวิวธรรมชาติแบบสวยสวยงามมากเลยค่ะ
อันนี้คือแสงตอนเย็นคือ5 โมงกว่าเนี่ยค่ะคือกับทานตะวันคือแสงมันกระทบกันเนาะความเหลืองของทาน่ตะวันแล้วก็ความเหลืองของดวงอาทิตย์อะค่ะคือมันสวยมากพี่เตย
ใช ตัดกระทบกันนี่แบบสวยสวยงามมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อยากให้มาสัมผัสเนาะในเนื้อที่เนี่ย
ใช่ค่ะ
20ไร่ของเรานะคะก็ มากันเลย
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะได้ทั้งวิวได้ทั้งวิวเขาจีแลนะคะแล้วก็มีรูปปั้นลิง
ยาวหยุดยาวนี้
ไว้ให้ถ่ายรูปเช็คอินได้นะคะ
ค่ะ อย่างตรงนี้พี่เตยขาที่เป็น
ใช่ ค่ะน้องแนท
มีลิงนะคะมีฝูงลิงเนาะแล้วก็มีกล้วย
ใช่ค่ะ
เราขึ้นไปได้นะคะเนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นได้นะคะก็คือถ้าใครอยากจะเก็บบรรยากาศเนาะจะได้รู้ว่าเรามาถึงลพบุรีแล้วนะคะก็จะขออนุญาตขึ้นให้ดูนะคะ
อืม เดี๋ยวจะขออนุญาตขึ้นนะคะ
สวยมากค่ะพี่เตยค่ะ
ได้ค่ะได้
นี่ อันนี้นะคะก็ จะเขาเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินได้อีกหนึ่งที่เลยนะคะคือนี่เลยเราอยู่บนกล้วยนะคะแล้วก็มีฝูงลิงนะคะอยู่กับพวกเราด้วยนะคะก็
จุดเช็คอิน
ถ่ายรูปเก็บภาพไปอวดไปโพสต์ลงโซเชียลกันได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้ามาเป็นแบบคู่รัก
อา
ก็ถ่ายแบบน่ารักนะน้องแนทหัวใจ
อาหัวใจนิดหนึ่งค่ะน่ารักนะคะหรือว่าจะมาแบบเพื่อนกับเพื่อนนะคะก็
น่ารักอื ม เพื่อนก็ได้ค่ะแก๊งเพื่อนสาว
สดใสสดใส happy happy อยู่แล้วเนาะ
ปีค่ะ
แล้วก็เนี่ยพอเราอยู่ข้างบนก็จะเห็นวิวทานตะวันตรงเนี้ยคือ
ว้าว
บานรับเรามากคือสวยมากนะคะ
บานใช่ค่ะ สวยจริงๆค่ะสวยจริงๆ
ใช่แล้วคือ
ต้องมาแล้วนะคะไร่วานรคือข้างบนสวยจริงๆค่ะ
ใช่ ใช่ยิ่งมาอยู่ข้างบนน่ะแล้วก็เราเห็น
เราจะเห็นหมดเลยเห็นทุกมุมเลยค่ะ360องศาเราเห็นทุกมุมเลยค่ะหุยสวยจริงๆค่ะ
ใช่ สวยจริงค่ะสวยจริงอันนี้อยาก
อยากให้มาเที่ยวใช่ค่ะ
ให้มาเนาะเพราะว่าหยุดยาวนี้ที่จะถึงนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะพาคุณพ่อคุณแม่เนาะหรือว่าพาลูกๆพาเด็กๆมาเที่ยวได้
อืม พาคนที่เรารักมาเที่ยวค่ะ
ใช่พาคนที่เรารักนะคะมาสัมผัสบรรยากาศกันเนาะมาเก็บความน่ารักความอบอุ่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อันนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่อยากขึ้นมาข้างบนเราจะขึ้นแค่บันไดนะคะเราก็สามารถถ่ายรูปอย่างนี้ได้นะคะอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะก็โพสได้เลยนะคะ
อ่า ใช่จ้ะโพสท่าเลยค่ะ
โพสได้เลยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นแคปชั่นลิงจักจักอยู่แล้วนะคะเพราะว่า
อืม ใช่ค่ะ
เรามีลิงเยอะมากนะคะก็ตรงคอนเซปต์กับลพบุรีของเรานะคะ
ลพบุรีก็คือจะเป็นเมืองลิงแล้วก็เป็นเมืองที่มีทานตะวัน
ใช่ค่ะ
เยอะ นะคะ
แล้วก็ อย่างที่บอกเนาะว่า วิวเนาะเวลาเราขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้นี้รูปปั้นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเห็นวิวทุ่งทานตะวันนะคะพี่เตยคือมันเป็นทุ่งที่สวยมาก ดูสิคะคือมองไปนี่คือ
ใช่ค่ะมองไปนี่แบบเหลืองอร่าม
เหลืองอร่ามคือมองตรงไหนก็เหลืองนะคะแล้วก็ดอกก็สวยบานใหญ่มากนะคะ คือต้นสวยมากพี่เตย แบบ feel เพื่อนสาวนะคะคือถ่ายรูปรับ
ใช่ค่ะเช็คอินถ่ายรูป
ใช่รับแสงกับทานตะวันนะคะกับมุมนี้เลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็โพสต์ไปเลยนะคะแล้วก็เก็บภาพได้ทุกมุมนะคะในราคาแค่
เอ๊ ใช่
20 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถนะคะเพราะว่าเรามีที่จอดรถนะคะอยู่ที่ด้านหน้าสวน
20 บาท ค่ะ
ฟรีนะคะจอดฟรี
ที่จอดรถฟรีนะคะ20 บาทนะคะถ่ายไปเลยค่ะถ่ายทั้งวันก็ได้ค่ะ20 บาท
ใช่ค่ะถ่ายจนกว่าแสงจะหมดหรือแบตโทรศัพท์จะหมดกันไปเลยค่ะ
ถ่ายกันจนเมมเต็มเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็คิดว่าอาจจะต้องซื้อเมมเพิ่มเพราะว่ามันสวยอาจจะต้องกดรัวๆกดภาพรัวๆเลย
ใช่ค่ะมันสวยมาก
นะคะแล้วก็ ลิง คือสวยสีก็คือสดใสมากนะคะ
ใช่ค่ะสวย รูปปั้นลิงก็จะมีเอกลักษณ์นะคะของแต่ละตัว
ใช
ก็คือ่ สวยค่ะ
เป็นรูปปั้นลิงที่ใหญ่มาก
คือตั้งแต่มานี้นะคะพี่เตยพูดคำว่าสวยไปหลายครั้งแล้ว
ใช่ มีใครได้นับไหมคะว่า
เออ
มันสวยขนาดไหนเนาะ
สวยขนาดไหน
แล้วก็ตอนเย็นแบบนี้เนาะแล้วเราก็เดี๋ยวก็จะมีวิวพระอาทิตย์ตกอีกค่ะพี่เตย่
ใช
แล้วด้านหลังของเราก็คือเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ นี่อย่างในส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีบันไดเนาะค่ะอันนี้ก็จะมี พี่นักท่องเที่ยวเนาะมาเก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นนะคะก็คือ
ใช่ค่ะบรรยากาศยามเย็น
ถ่ายตรงนี้เป็นจุดเช็คอินได้อีกนะคะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราได้เห็นวิวทุ่งทานตะวันเป็นทุ่ง่เลยนะคะ
ใช ค่ะ
ก็คือตอนนี้คือท้องฟ้าเริ่มอมชมพูแล้วพี่เตยก็คือใครแบบยังไม่รู้ว่าจะมาช่วงไหนจะมาเช้ามากลางวันหรือมาตอนเย็นดีนะคะก็จริงๆคือมาได้ทุกช่วงเพราะว่าแสงแต่ละช่วงเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วแต่ชอบเนาะสำหรับแนทเองเนี่ยแนทชอบแสงตอนเย็นมากนะคะเพราะว่าแสงตอนเย็นเนี่ยเวลาพระอาทิตย์ตกนะคะก็
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ อุ๊ยน้องแนทพี่เตยคุ้นๆหน้าเนาะ
คุ้นหน้าเหมือนกันนะคะ
คุ้นๆหน้านะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิว ที่ขึ้นไปบนบันไดนะคะ เป็นจุดชมวิวดู ทุ่งดอกทานตะวัน
อ๋อสวยมากค่ะพี่เตย
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้ก็มาเช็คอินได้นะคะตรงนี้
นะคะ ก็จะมีพี่ๆตากล้องมาเก็บภาพนะคะ
ค่ะมาเก็บภาพบรรยากาศของเราเนาะ
งั้นเดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่ๆตากล้องหน่อยนะคะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะว่า
ว่าแสงยามเย็นอย่างเงี้ยเราจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงอะถ่ายภาพยังไงให้แบบออกมาดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำให้ทางบ้านหน่อยนะคะ
ก็ปกติ อ๋อครับ <chuckles> สวัสดีครับก็ปกติผมจะมาถึงประมาณสัก4:30อะครับช่วงที่สวยที่สุดก็คือช่วงที่ มันก่อนหน้านิดหนึ่งมันจะมีแสงสาดเข้ามาแล้วก็ไอ้กลีบทานตะวันนะครับมันจะใส มันจะเห็นแบบเหมือนทางตะวันเรืองแสงอะครับ
อืม
ตรงกลางมันจะมืดๆหน่อยแต่ว่ากลีบมันจะสว่างหมดเลยซึ่งมันจะสวย อีกมันจะสวยช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นแต่ช่วงเช้ามันจะตามแสง แต่ช่วงเย็นมันจะเป็นแบบ contrast มันจะสวยครับมันจะเป็นวงๆๆสวยหมดเลยแล้วก็เอามาแต่ไร่นี้สวยครับมันได้แนวแล้วก็ตรงเขา เขาโดกพอดีอะฮะ นะครับ ก็ผมใช้เลนส์ประมาณ40มิล
อืม
อืม
ครับ40-50อะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
ได้ภาพที่สวยมากแน่ๆนะคะ
ครับได้สวยครับสวย
อืม ขอบคุณค่ะ
วันนี้น่าจะสวยมาก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้แค่เราสองคนการันตีนะคะพี่ช่างกล้องของเรานะคะก็การันตีนะคะ
พี่
เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูรอบๆนะพี่คะพี่เตยมันยังไม่ได้หมดแค่นี้เนาะไม่ได้มีแค่ทานตะวันกับลิงเท่านั้นเนาะยังมีอย่างอื่นนะคะให้มาเที่ยวชมอีกนะคะ
ใช่ค่ะ ให้มาถ่ายภาพกันอีกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ทุ่งทานตะวันนะคะที่แบบเป็นร่องสวยงามนะคะดอกทานตะวัน
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเป็นไร่เขาเรียกว่าอะไรในแถวหนึ่งเนี่ยคือ
มันตรงกันอะมันตรงร่องกัน
ตรงมาก ใช่ก็คือได้เก็บโมเมนต์
ใช่
เต็มๆนะคะกับทานตะวันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแสงหมดแล้วเนาะแสงหมดแล้วไปไหนกันต่อดีคะพี่เตย
อืม ถ้าแสงหมดแล้วไปไหนกันดี
ช่วงนี้เรามีงานอะไรคะที่ลพบุรี
ช่วงนี้นะคะจังหวัดลพบุรีของเรานะคะโดยเฉพาะอำเภอเมืองลพบุรีเราจะมีงานอะไรคะน้องแนท
งาน
อุ๊ยอุ๊ย
ฤดูหนาวค่ะพี่เตย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะก็ถ้าเกิดสมมติว่าเที่ยวตรงนี้เสร็จแล้วเนาะไร่วานรเสร็จแล้วนะคะเราก็
ใช่ค่ะ ไปช็อป
ไป ช็อปนะคะไป
ไปช็อปของกิน
ชิมช็อปใช้นะคะที่งานฤดูหนาวลพบุรีของเราได้นะคะซึ่งจะมีถึงวันที่10ธันวา
ใช่ค่ะ อืม
นะคะก็ พร้อมๆกับที่ทานตะวันไร่นี้นะคะ
ตะวันบาน ใช่ค่ะ
ใช่ ก็
ไปชิมช็อปใช้กันได้นะคะที่งานฤดูห่นาวก็จะใครมีคนละครึ่งไปใช้กันได้เลยค่ะน้องแนท
ใช ไปใช้สิทธิ์กันได้เลยเนาะ ค่ะเนาะในส่วนของทานตะวันนะคะไร่วานรลพบุรีของเราเนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่าพี่พึ่งบอกว่าจะบานถึงวันที่10นี้นะคะก็อีกแค่1อาทิตย์เองนะคะก็หยุดยาวนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันที่ไร่วานอน
ใช่ค่ะ ไร่วานอน
นึกที่ไหนไม่ออกนึกถึงไร่วานอนนะคะเพราะว่าพูดถึงลพบุรีเราจะนึกถึง
ไร่วานอน ลิงจักจัก
ค่ะรักจริงๆนะคะก็มาเก็บความรักความอบอุ่นนะคะบรรยากาศสวยๆที่นี่กันนะคะตอนนี้นะคะก็คือแสงยามเย็นเนี่ยพระอาทิตย์กำลัง
ใช่ค่ะบรรยากาศยามเย็น
ใกล้แล้วพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกแล้วแสงท้องฟ้าก็เป็นสีชมพู
นี่ค่ะน้องแนทลองนั่ง
อา
มีชิงช้า
มีชิงช้าด้วยนะคะ
อุ๊ยน่ารัก
ค่ะตรงนี้ก็สวยเนาะแบบคือเราจะได้ทุ่งทานตะวันเป็นข้างหลังเลยค่ะพี่เตยขา
ใช่ค่ะอืม ใช่เลยน้องแนท
ก็จะมีความสดใสนะคะคือแบบจอยๆเนาะแบบว่า
ชิลๆ
ชิลๆมากใช่ค่ะ
สบายๆนะคะ พาคนที่เรารักหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะวันหยุดยาวนี้มาเที่ยวไร่วานรลพบุรีนะคะไร่วานรลพบุรียินดีต้อนรับเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะมาเถอะค่ะการันตีความสวยจริงๆคือ
ใช่ค่ะ
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ
อืมอันนี้ก็จะเป็นดอกคอสมอสนะคะปลูกสลับกับดอกทานตะวัน
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเราจะไม่ได้แค่ทานตะวันอย่างเดียวเราก็ยังมีสวนดอกไม้ของเราอีกเนาะพี่เตยเนาะ
ใช่ ค่ะ
ดูสิคะคือแบบ
อุ๊ยสวย
มันสุดลูกหูลูกตาจริงๆเนาะคือทานตะวันต้องบอกว่ามันใหญ่มากจริงๆค่ะมันดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่มากแล้วแบบบานสะพรั่งเหลืองอร่ามนะคะเต็มทุ่งนี้เลย
ใช่ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่สวยที่สุดเลยเนาะถ้าจะมาคืออยากให้มานะคะอยากให้รีบมาเพราะว่าเขาจะบานถึงแค่วันที่10เท่านั้นก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะคะก็อยากให้มาเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องน้องกำลังสวยกำลังบานสวยแบบเป็นช่วงที่สวยที่สุดเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ อืม บานใช่ แล้วก็ตัดกับวิวเขาจีนแลนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ทั้งวิวเขาแล้วก็ได้ทั้งดอกทานตะวัน
ใช
ก็คือ่ได้วิวเขาจีนแลที่เป็นฉากหลัง
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบว้าวแบบโรแมนติกสวย
ใช่นะคะสำหรับคู่รักครอบครัวนะคะหรือว่าคนที่กำลังมีความรักเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกเนาะทานตะวันเป็นดอกไม้นะคะที่มองดวงอาทิตย์นะคะเพียงดวงเดียวนะคะเป็นดอกไม้ที่มีความโรแมนติกนะคะ
ดวงเดียว อา
อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะก็เราเตรียม
ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ
prop เตรียมอะไรกันมาได้เลยเนาะคือเราเต็มที่อยู่แล้วเพราะว่า
และเต็มที่หมวกแว่นตาอะไรเงี้ยได้เลยค่ะ
เราเสียเงิน 20บาทมาแล้วค่ะพี่เตยเราก็ต้องเต็มที่เนาะไม่ว่าจะเป็น
จัดให้คุ้มเนาะ
ขาตั้งกล้องค่ะหมวกนะคะหรือว่าแว่นตาอะไรเอยหรือว่าจะเป็นผ้าโพกหัวนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็
น่ารักกุ๊กกิ๊ก
ใช่เราก็ต้องจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่อยากให้มานะคะ
ใช่ค่ะ
คือบันไดแข็งแรงแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะเราสองคนการันตีนะคะว่าบันไดแข็งแรง
ใช่เพราะว่าเราขึ้นมาแล้วโอ้โห
อุ้ยสวย
สวยมากพี่เตยเดี๋ยวขอนั่งเก็บภาพให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นก่อน นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะ
ข้างหลัง
ด้านหลังเราเนาะแบบสวยอะพี่เตยแบบ
สวยจริงน้องแนท
อยากให้ทุกคนได้มามากๆเพราะว่าคือเรามานั่งนี่คือแบบ หนูพูดสวยไปเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันสวยจริงๆอยากให้มาสัมผัสกันมากนะคะ คือ
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะน้องแนททะเลเหมือนทะเลทะเลดอกทานตะวันใช่
ใช่ๆเหมือนทะเลทานตะวันใช่ เป็นทะเลทุ่งดอกไม้จริงๆนะคะคือ อยากโพสต์มุมไหนคือได้เลยแบบว่า
ใช่ค่ะโพสต์ไปเลยค่ะ
feel เก๋ๆนะคะเหมือนพักผ่อนนะคะเหมือนแบบอาบแสงยามเย็นหรือว่าใครจะมาอาบแสงตอนเช้าก็คือ
ใช่ค่ะ
ได้หมดเนาะได้หมด คือแล้วคือเนี่ยถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยพี่เตย
อือฮึ
หนูนั่งอย่างเงี้ยเนาะ ทานตะวันคือด้านหลังคือหันมองมาที่เราที่เดียวใช่
ใช่ เหลืองอร่ามจริงๆค่ะ
เหลืองอร่ามมากค่ะ
คือทุกดอกอะจะมองมาที่เรา
ใช่นะคะ ถึงใครไม่มองแต่ทานตะวันมองแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวทานตะวันจะมองคุณนะคะ
ตะวันมองแล้ว แค่คนเดียว
ค่ะ นี่คือมันบานสะพรั่งอ่ะ
ใช่ค่ะแบบบานแบบเป็นทะเลอะไรนะทะเลดอกทานตะวันเลยอะ
พี่เตยค่ะ ทะเลทานตะวันเนาะ
เหลืองอร่ามสวยงามมากจริงๆเลยค่ะ
บานรับขนาดนี้แล้ว
ใช่
ต้องมาแล้วนะคะ
อุ๊ยนั่นน้องแนทนั่นเป็นวิววัดเขาตะกร้า
โอ้ค่ะพี่เตยค่ะ
สามารถขึ้นไปสักการะบูชาได้นะคะก็จะมีพระพุทธรูป
ได้ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วคือมองจากมุมนี้ก็จะเห็นวิวเขาตะก่ร้านะคะก็สามารถเก็บภาพบรรยากาศเสร็จแล้วก็ไปสักการะได้เนาะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีนะคะ
ใช ใช่ค่ะ คือมาที่ไร่วานรลพบุรีของเรานะคะก็จะได้ทั้งวิวเขาจีนแลแล้วก็เป็นเขาตะกร้า
เขาตะกร้า ก็เก็บบรรยากาศลิงนะคะรูปปั้นลิงของเราลิงยักษ์ของเราค่ะพี่เตย
ใช่ค่ะ
คือเรียกได้ว่าคือสีสันสดใสนะคะเพราะว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะคะคือมีเยอะนะคะที่แนนนับดูก็ประมาณ11ตัวได้ค่ะคือสวยมาก
อืม
นะคะ คือแบบชิลมากเลยตอนนี้คือ
บรรยากาศแบบธรรมชาติแบบ
ใช่แล้วก็พระอาทิตย์ก็กำลังตกแล้วนะคะแล้วก็แสงนี่คือสวยมากตอนนี้คือเป็นช่วงเวลาที่แสงสวยมากที่สุดเลย นะคะ คือเดินเดินเข้าทุ่งเดินได้เลยคืออยากเก็บตรงไหนนะคะคือเก็บภาพได้ทุกมุมได้ทุกดอกนะคะกับเงิน20 บาทแค่นั้นเองนะคะ
คุ้มค่ะ น้องแนทคุ้มไหมคุ้มมาก
ค่ะ คุ้มมากค่ะพี่เตย อืม คือหันไปเนี่ยคือทานตะวันยังมองเราอยู่นะคะพี่เตย <chuckles>
ใช่ค่ะ <chuckles>
ค่ะ อันนี้คืออยากให้ทุกคนมาเนาะจุดตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นทานตะวันเป็นทุ่งเลย แล้วก็มาเก็บภาพได้นะคะ วิวเขาโดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้ามาไร่นี้ก็ถือว่ามาถึงลพบุรีแบบแน่นอน
คุ้ม
เพราะว่า
แน่นอน
ลิงก็คือสัญลักษณ์ของลพบุรีอยู่แล้วนะคะ
สัญลักษณ์ของลพบุรีค่ะ
ก็คือที่นี่เนาะไร่วานรลพบุรีของเรา
ใช่ค่ะไร่วานร เป็นไร่ที่มี signature คือเป็นรูปลิง
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าเป็น ลิงลพบุรีถ้ามาลพบุรีก็คือจะต้องมีลิงแล้วก็ทานตะวัน
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวลิงกัดนะคะ ที่นี่ไม่ต้องกลัวลิงกัดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกลัวแน่นอนค่ะ
เพราะว่าน้องน่ารักค่ะ ตรงนี้ก็เช็คอินได้นะพี่เต๋อนะ
อืมขึ้นไปบนเนินนี้
เราสามารถยืน เหมือนอยู่บนภูเขานะคะ แล้วก็
ภูเขาน้อยๆทุ่ง
มีวิวทุ่งอยู่ข้างหลังของเรานะคะ เหมือนเราเป็นผู้พิชิตทานตะวันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะวันหยุดยาวนี้นะคะ ไม่รู้จะไปไหนนะคะ ก็อย่าลืมมาที่ไร่วานรลพบุรีของเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะพาไปไร่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ